สวัสดีครับขณะนี้ผมมาอยู่ที่วัดตะเจียนะครับหรือ วัดราชบำรุงจังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้นะครับก็มาในคลิปเกี่ยวกับ ความเชื่อและความศรัทธานะเพราะว่าผมมาที่นี่เพราะว่าผมจะมากราบรูปหล่อของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรนะซึ่ง จากข้อมูลในหนังสือ ประวัติหลวงปู่เดินหนนะครับเล่มที่1เนี่ยได้เขียนไว้นะ เกี่ยวกับเรื่องราวของรูปหล่อซึ่งที่เนี่ยนะครับรูปหล่อของหลวงปู่จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ประดิษฐานไว้นะครับคือที่นี่นะครับวัดตะเจียนะสามารถมากราบสักการะกันได้สำหรับท่านที่ มีจิตศรัทธาแล้วก็มีความเคารพ
วันนี้ผมได้เดินทางไปที่วัดราชบำรุงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อกราบสักการะรูปหล่อหลวงปู่เดินหนข้อมูลจากหนังสือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรเล่มที่1โดยคุณไตรพลนาคสมบูรณ์ได้เขียนอธิบายไว้ว่าสถานที่ตั้งรูปเหมือนหลวงปู่ที่สามารถเดินทางไปสักการะได้ทุกวันจะมีอยู่3แห่งด้วยกันได้แก่ วัดไก่เตี้ยตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วัดทุ่งสมอตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี และวัดราชบำรุงหรือวัดตาเจียตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คุณไตรพลนาคสมบูรณ์ผู้เขียนหนังสือหลวงปู่เดินหนได้เคยรับใช้และฟังคำสั่งสอนของหลวงปู่มาโดยตรงได้เปิดเผยเรื่องราวหลายอย่างที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ หลวงปู่ได้บอกไว้เสมอว่าการได้พบเจอกันได้สนิทสนมกันรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญล้วนเกิดจากผลกรรมในอดีตที่เกี่ยวเนื่องกันมาจึงทำให้ได้หมุนเวียนมาพบกันบางครั้งพบหมู่พวกที่ไม่ถูกจริตกันไม่นานก็จะรู้แล้วถอยออกมาเฉกเช่นบัณฑิตกับคนพาลย่อมอยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่อเราทั้งหลายที่ได้พบเจอกันและเกิดศรัทธาในองค์หลวงปู่เช่นเดียวกันก็เชื่อว่าจะมีวาสนาเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้คุณไตรพลจึงได้เขียนอธิบายเกี่ยวกับการบูชาหลวงปู่อย่างถูกต้องตามรายละเอียดที่ผมจะสรุปพอสังเขปและบรรยายต่อไปนี้ เครื่องบูชาหลวงปู่ประกอบไปด้วย 1. ธูปจีนสีดำหรือธูปแขกดำ หากไม่มีจะใช้ธูปอะไรก็ได้ซึ่งจะใช้ธูปทั้งสิ้น5ดอก 2. ดอกไม้ที่หลวงปู่โปรดจะเป็นดอกไม้สีขาวเช่นดอกมะลิ ดอกจำปีดอกจำปาเป็นต้น 3. ดอกไม้ที่ไม่ควรนำมาบูชาหลวงปู่ก็คือดอกพลับพลึงหรือดอกไม้ที่เป็นอัปมงคลเช่นดอกเฟื่องฟ้าเป็นต้น 4. อาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ดังต่อไปนี้ห้ามนำมาถวายหลวงปู่ได้แก่เนื้อวัวเนื้อควายเนื้อนกเนื้อเต่าเนื้อตะภาพเนื้อหนูเนื้อกบเนื้อปลาไหลและเนื้อต้องห้ามตามพระวินัย10อย่างได้แก่เนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อสุนัขเนื้องูเนื้อหมีเนื้อเสือโคร่งเนื้อเสือดาวเนื้อเสือเหลืองและเนื้อสิงโต 5. ไม่ควรถวายอาหารที่มีรสชาติเผ็ด 6. ไม่ควรถวายเนื้อสัตว์ที่ผ่านการหมักเช่นปลาร้า 7. ขนมหวานที่หลวงปู่โปรดก็คือขนมตะโก้ที่ผสมเผือกหรือแห้ว น้ำแข็งขนมดอกสโหนบวชขนุนบวชเผือก 8. ไม่ควรถวายหมากพลูบุหรี่หรือยาสูบทุกชนิด บทสวดบูชาหลวงปู่มีหลายบทด้วยกันผู้บรรยายขอยกมาบรรยายเพียงบทเดียวซึ่งคุณไตรพลได้กล่าวไว้ว่าเป็นบทสวดบูชาที่หลวงปู่ประสิทธิ์ไว้ให้อย่างถูกต้อง การเริ่มสวดให้ทำการจุดธูป5ดอกอธิษฐานบอกกล่าวถึงหลวงปู่ในวันพฤหัสบดีเพื่อขออนุญาตสวดบทพระคาถา และให้ทำบุญอุทิศกุศลแด่หลวงปู่และอาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์ บทสวดมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ นะโมโพธิสัตโตหลวงปู่อิเกสาโรนามะสุขะพละสุขะบารมีโยสุขะนิพพานังสุขขังอโหสิพินธุกาโรตังตะวังโหตุสัพพทา สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมขออนุโมทนาในกุศลทุกประการสวัสดีครับ